วชิรญาโณครับ
นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องของภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2 คลื่นความถี่ 963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก่อนโมทนานะ คุณโยม สมผ่องอำไพ แล้วก็ คุณโยม เกศรชูจันทร์ ร่วมทำบุญ ให้ธรรมะเป็นทานมา 600 บาท แล้วก็โมทนากับ ญาติโยมทุกๆคนนะที่ ร่วมทำบุญ ในการ หล่อหลวงปู่ เทพโลกอุดร แล้วก็หล่อ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 มา บางท่านก็ ส่ง แผ่นทองเหลืองมานะก็โมทนา บางท่านก็มาเขียน แผ่นทองเหลือง นะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ ใกล้ จะถึงแล้ว นะ วันนี้เป็นวันที่18มกราคมพุทธศักราช2560อีก18วัน ก็จะถึงวันที่5กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2560นะซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ขึ้น9ค่ำเดือน3ปีวอก ที่เราได้ กำหนดหมาย นัดหมายกัน ในการสร้าง มหากุศลร่วมกันเป็นการชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดิน นะจน บัดนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลา แล้วเราก็ได้ หล่อ พระด้วยนะ ก็คือ หล่อพระพุทธรูป ที่ผู้ใหญ่แจ้งนามออกมาแล้ว นะซึ่ง ตอนแรกอาจจะพูด ยาวหน่อยนะ แต่นามก็คือ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิ โลกนาถ มหามงคลบพิตร นะ พระบรม ปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถ มหามงคลบพิตร ซึ่ง จะเป็นพระพุทธรูป ที่อยู่ บนยอด เจดีย์ ที่อยู่ เหนือนะอยู่ข้างบน รอยพุทธบาทพระพุทธเจ้า28พระองค์นั่นเอง นะ เท่ากับเรา ได้สร้าง พระพุทธรูป ที่มีพระนาม เป็นมหามงคลอย่างยิ่งก็คือพระ ประถม นะพระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถ มหามงคลบพิตร ซึ่ง วันดังกล่าวนะคือวันที่5 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็ มี พระประจำวัน9 องค์ญาติโยมนะก็คือ พระประจำวันนะนพเคราะห์ ปางประจำวัน จันทร์ อังคารพุธกลางวัน วันเสาร์วันพฤหัส วันพุธกลางคืน วันศุกร์วันอาทิตย์แล้วพระเกศนะ เรียกว่านพเคราะห์นะพระประจำวัน ก็จะเป็นองค์รับนะ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรนะ แล้วก็มี การจัด สร้างลูกนิมิตไว้9 ลูกด้วย นะเพื่อ เป็นนิมิตหมาย อันดีงาม นะซึ่ง ถามว่าการ กระทำความเข้าใจ ในการชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้ พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดินเนี่ย ในการ สร้างมหากุศลในครั้งนี้ นะ ก็ ลำบากอยู่ ญาติโยมหนักอยู่ เพราะเป็นมหากุศลที่สูงมาก ก็ย่อมมี การบูชามาก มีการเคารพมาก เทวดา ที่จะมาร่วมเคารพ ร่วม อนุโมทนาในการชำระหนี้พุทธศาสนา หนี้พระพุทธเจ้า หนี้แผ่นดิน ก็ย่อมต้องมากันมาก ฉะนั้น ญาติโยมเห็นว่าอาตมาภาพนั้นอธิบายยากมาก นะ แต่ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและญาติโยม เพราะเป็นโอกาส เดียว เป็นโอกาสเดียวหรือหนึ่งเดียวก็ได้นะในการที่จะชำระหนี้พระพุทธศาสนา หนี้พระพุทธเจ้า แล้วก็หนี้แผ่นดิน ฉะนั้น การเททองหล่อนะก็เททองหล่อที่โรงหล่อพระอานนท์ญาติโยม โรงหล่อพระอานนท์นะ อยู่ ซอยเทศบาล2นะตรงกันข้ามวัดลำพญานะ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่ง จุด นะจุดสำคัญ นะก็จะมีตรงนั้นก็จะมีสถานีโรงไฟฟ้า ลำพญา และจุดสำคัญเลยก็คือ วัดลำพญา วัดลำพญานี่จะอยู่ตรงกันข้ามกับ โรงหล่อนะโรงหล่อนั้นอยู่ซอย เทศบาล2นะเข้าไปในซอยนั้นแหละญาติโยมจะพบโรงหล่อพระอานนท์ ญาติโยมก็ สามารถ ที่จะ เดินทางไปร่วมหล่อกัน นะก็คงนะ เททองหล่อก็ช่วง หลังจาก เพลเสร็จแล้วนะทำบุญเลี้ยงเพลพระ9รูปเสร็จแล้ว เราก็จะได้เริ่มทำพิธีหล่อ นะหล่อพระ ปฐม นะพระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรนะ เป็นองค์นำก่อน แล้วก็หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9ในวันนั้นนะ ญาติโยมนะ จะเดินทางไปพร้อม นะ กับคณะที่วัดญาติโยมก็เดินทางมานะมาที่วัดมาแจ้งก่อนนะ แจ้ง ว่าจะเดินทางไปด้วยกัน นะ แล้วก็วันนั้นก็มาตั้งแต่เช้านะวันที่5นะวันอาทิตย์มาตั้งแต่เช้า เพราะว่ารถเนี่ยจะออกก่อน8 โมง นะ ตอนแรกโยมก็จัดรถบัสนะ1 คัน ก่อน ตอนนี้ก็คอยดูญาติโยมว่าจะไปกันกี่คน ถ้า มีจำนวนมากขึ้นก็ ต้องดูว่าจะจัดรถอะไร เพิ่มเติมไปอีกนะอาจจะเป็นรถตู้อีกอะไรอีกเพิ่มเข้ามา ฉะนั้น ญาติโยมที่จะเดินทางไปพร้อมกัน ก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาแจ้งความประสงค์ได้หรือเดินทางมาบอกนะมาเขียนแผ่นทอง แล้วถึงเวลาก็ วันที่5 กุมภาพันธ์ ก็มาตั้งแต่เช้านะ เรียกว่าก่อน8 โมงญาติโยมนะออกก่อน8 โมง เพราะว่าจะต้องไปเลี้ยงเพลพระ9รูปด้วยนะ ก่อนจะทำพิธีหล่อซึ่งเราเอง ครั้งนี้ไม่ได้เททองหล่อที่วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมเพราะว่า สถานที่แคบลง รถจอดเต็มนะเราก็ ทำให้แคบแล้วก็พอญาติโยมมาก็ไม่มีที่จอดรถ นะไม่มีที่จอดรถ แล้วก็ ทำให้บริเวณแคบลงแล้วก็มีปัญหา นะความไม่สะดวกหลายอย่าง เลยครั้งนี้ก็เททองหล่อที่ โรงหล่อพระอานนท์นะ อยู่ ที่ อำเภอบางเลนนะจังหวัดนครปฐม อยู่ ซอยเทศบาล2นะตรงข้าม วัดลำพญา นะ หาง่ายญาติโยมนะ เป็นครั้งเดียวนะที่ เททองหล่อ ในการ ชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้าแล้วก็ชำระหนี้แผ่นดิน นะโดยเฉพาะการหล่อ พระ ประถม นะพระบรมปฐม อ่านยากจุ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรนะ บอกบรมเยอะไปว่าขณะเอาบรมหักไปนะ2เหลือ1นะฮะ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถ มหามงคลบพิตรนะแล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะ เรียกว่าครั้งสำคัญนะบุญยิ่งใหญ่อย่างนี้นะก็อย่าพลาดโอกาสกันนะอ้าวญาติโยมวันนี้คงเท่านี้ก่อน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการ สร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์นะอันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าวอินทพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุฬามณี พระศรีอริยเมตไตรนะแล้วก็เป็น ที่ประทับนะของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะ ในหลวงรัชกาลที่9เลยนะ แล้วก็ร่วมเททองหล่อ พระบรม ปฐม ศาสดาไตรภูมิโลกนาถ มหามงคลบพิตร แล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์ พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมาทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ดังพระนิพพานของพุทธองค์ของพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญา แห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้เจริญพร